ตาแดนขอต้อนรับเข้าสู่รายการไปนำกั๋น วันนี้นะครับผมก็พิธีกรหลักในการ
มาได้ยังไงเนี่ย
เราอยู่กันที่เขาเขียวศรีราชา
มาไกลมาก
วันนี้เราก็ไม่ได้มาสองคนเราก็มากับไกด์ด้วย
ใช่ใครอ่ะ
ลิงสมัย
สายลิงสมัยค่ะ ขับรถ ลิงคาปูชิกระหม่อมดำ แล้วก็หม่อมดำจริงไหม ไม่รู้ แล้วเดินตรวจสิ ดำจริงด้วย ไกลมากเลยอ่ะ
เราชอบมายกมายกกัน เราชอบมาเต้นมาเต้นรำมามา มายกมา
แล้วสัตว์สงวนอีก อุ้ย
เสียงแมวน้ำเหรอ เหมือนคนแก่ค่ะพี่ไอ